สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง Super Biker Spark 135 ครับวันนี้ เรามาอยู่กันที่ไหนก็ได้นะครับ ไม่ได้เจอกันมาน่าจะหลายเดือนแล้วจะพามาอัปเดตนะครับ อะไรเจ้า ปักแดงครับหรือไอ้ดาโก้ของผมนั่นเอง Spark 135 นะครับวันนี้ จะพามา นี่ตัวนี้ครับเป็น อะไรเนี่ย Farndo เหรอ Farndo อะไรไม่รู้ครับอันนี้ พาเพื่อนๆมาดู เป็นจานเบรกครับนี่ จานเบรก คันนี้เป็นขนาด 267 มิลครับจานเดิมที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็น300 มิลนะครับ ความหนาผมไม่รู้ว่ามันหนา กี่มิลนะ ไม่ได้เอา เวเนียคาลิเปอร์มาวัดให้ให้ดูรอบๆก่อน อันนี้ก็จะพามาอัปเดต เป็นอะไรแต่งนะครับว่า ผมจะอัปเดตอะไรลงไปใน บักแดงของผมบ้าง ก็งานถือว่า สวยครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นหมุดเลสนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นหมุดเลส จริงหรือเปล่านะครับ นี่ก็ ทีแรกก็ จะใช้ที่ใส่อยู่เนาะมันเป็น300 มิล แล้วก็ เป็นปั๊ม4 pot หูชิดนะครับ ของแบมโบนะครับตัวธรรมดาไม่ใช่4 pot ซิ่งนะครับทีเนี้ยก็เลย อยากเปลี่ยนความรู้สึกเป็นจานเล็กลงบ้างนะครับเราก็จะเปลี่ยนตัวปั๊มนะครับ ตัวปั๊มเดี๋ยวจะทำคลิป ให้ดูว่าผมเป็นปั๊มอะไรแต่ว่าจะไม่บอกนะครับ ส่วน EP นี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูเนี่ยครับ จานเบรกครับยี่ห้อ ตามนี้เลย ครับตามนี้เลย ผมก็ไม่เก่งอังกฤษครับตามนี้เลยนี่ ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ผมสั่ง จาก Shopee นะครับแต่ เขาส่งมาจาก เวียดนามหรือมาเล เวียดนามมาเลอินโดอันเนี้ยผมจำไม่ได้อยู่ใน3ประเทศนี้ที่ผมสั่งมานะครับ นี่ทีแรกเมื่อก่อนใช้จานหยักเนาะ ที่เป็นเจาะกัดเนี่ยแต่ว่าผมว่ามันดู ไอ้นั่นไปทีนี้ดูแบบเอาดูเรียบๆดู อะไรคลาสสิกเรียบๆผู้ดีผู้ดีหน่อย ไม่ก้าวร้าวนะครับก็แบบเนี้ยสวย ทีแรกไส้เนี่ยผมจะเอาเป็นสีทองแล้วทีเนี้ย ไม่ค่อยชอบสีทองเท่าไหร่เพราะว่าล้อก็ จะทำสีทองแล้ว ทีนี้ก็เลยเอาเป็นไส้ดำนะครับ อันนี้ก็เนี่ยสวยพอดี เดี๋ยวถ้า รถเสร็จหรืออะไรยังไง เดี๋ยวจะมารีวิวแบบจัดเต็มนะครับ เพราะว่า ติดค้างเพื่อนๆอยู่ว่าจะรีวิวใหม่ เพราะว่าตอนนี้ก็ส่งตัว นะครับ ไปอยู่ที่กทมนะครับ แต่ยังไม่บอกว่าส่งตัวไป อยู่กับช่างคนไหนนะครับ เดี๋ยว รับรถกลับมาก่อน เดี๋ยวจะรีวิวแบบให้หมดเปลือกเลยว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ ส่วน EP นี้ก็พาเพื่อนๆมาดูครับ คลิปนี้ก็จะไม่ยาวนะครับ สั้นๆหน่อย ก็เพราะมีแต่ตัวนี้นะครับ นี่ถ้าเพื่อนๆคนไหน เห็นว่าสวยนะครับ อยากได้ก็ทักแชท Facebook มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ว่าร้านไหนนะครับ แล้ว EP นี้ก็พาเพื่อนๆมาดูจานเบรกนะครับ ขนาด 267 มิลนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามาใส่รุ่นไหนได้บ้างนะครับ แต่ว่าของผมใส่ของ Spark 135 นะครับ ใส่ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ